โห 65 บาทให้เยอะไปไหมน้อง ก็ได้แต่ใส่ถุงใหญ่ๆเท่านั้นแหละ ยำบ้านนอกไม่ได้มีใครสนใจหรอก บางทีของบ้านนอกก็แซ่บกว่าของห้างนะคะป้า เมื่อทุกอย่างในเมืองหลวงพังทลาย เธอกลับบ้านพร้อมคำถามว่า ยังเหลือศักดิ์ศรีอยู่ไหม พลอยลากกระเป๋าเดินเซ เธอชื่อพลอย หอบกระเป๋ากลับบ้านพรึมพรำกับตัวเอง ก็แค่บริษัทปิดไม่ได้แปลว่าชีวิตจะจบนี่ พอแม่เห็นก็ปลอบลูกสาว ลูกแม่เก่งอยู่แล้ว กลับมาบ้าน เราก็มีที่ทางทำมาหากินอย่างอื่นลูกพักก่อน แล้วค่อยสู้ต่อ พลอยก็พูด แต่หนูไม่อยากกลับมาในสภาพแบบนี้เลยแม่ แม่ได้ยินแบบนั้นก็พูดกับลูกว่า มองดูสิ พลอยยังหายใจ ยังมีมือสองข้างอยู่ มันไม่ยากเกินความสามารถหรอกลูก แล้วพลอยมองสวนผักยำ เราทำเป็น และรสชาติก็ไม่ได้แย่นี่นา แม่ให้กำลังใจต่อ ขายเลยลูก แม่เชื่อว่ายำที่ลูกขายเด็ดไม่แพ้เจ้าอื่นๆ แน่นอน พลอยก็ฮึบสู้ พลอยก็เชื่อแบบนั้น ยำ 65 บาท ให้เต็มถุงไปเลยจะได้แปลกไม่เหมือนใคร และเป็นจุดขายด้วย แม่เห็นลูกพูดแบบนั้นก็ดีใจ ลูกแม่ต้องแบบนี้สิ ล้มแล้วก็ต้องสู้
แค่ยำถุงละ 65 บาท แต่มันต้องแลกด้วยคำดูถูกที่กัดลึกถึงหัวใจ พลอยก็เปิดร้านตามที่พูด เครื่องยำเรียงรายเต็มร้าน แล้วลูกค้าก็เข้ามาเห็น โห 65 บาทให้เยอะไปไหมน้อง พลอยยิ้มและตอบลูกค้า ไม่เยอะไปหรอกค่ะ พลอยตั้งใจที่จะขายแบบนี้อยู่แล้ว ลองสักชุดไหมคะ ลูกค้าไม่ทันตอบป้านีเดินเข้ามาแขวะทันที เรียนจบไปทำงานบริษัทก็ปิด พอกลับมาก็มาขายยำก้องแก้งแบบนี้เองเหรอ พลอยยิ้มแล้วฝืนตอบ ใช่ค่ะ พลอยกลับมาขายยำ และพลอยเชื่อว่ายำของพลอยทำให้คนอิ่มได้ค่ะ ป้านี่สวนกลับทันที อ๋อเหรอ ก็ได้แต่ใส่ถุงใหญ่ๆเท่านั้นแหละ ยำบ้านนอกไม่ได้มีใครสนใจหรอก พลอยก็ไม่รอช้าตอบเหมือนกัน บางทีของบ้านนอกก็แซ่บกว่าของห้างนะคะป้า ป้านีก็แซะต่อ เรียนจบตั้งสูงมาขายยำ เอาส